โอเคครับ ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและผู้ฟังผู้เบิ่งสู่ผู้สู่คนครับพบกับผมอีกแล้วครับปามีกับช่องลูกอีสานพาเพลินแซ่บบักคักครับ มื้อนี้ก็สิมาเข้าครัวลงครกลงหม้อแซ่บบักคักคือเก่าครับ เบิ่งเอาครับพี่น้องสิเฮ็ดเมนูหยังครับครับ วัตถุดิบก็เตรียมเรียบร้อยแล้วครับมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอม แล้วก็บักอึแล้วก็หมูแล้วก็พริกครับนี่ครับตามภาพที่เห็นนะครับ มื้อนี้ก็สิมาทำเมนู แกงบักอึใส่หมูครับหรือว่าแกงฟักทองนะครับ เว้าง่ายๆก็คือบักอึครับบ้านเอิ้นบักอึ นี่ครับวัตถุดิบเตรียมเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ไปเข้าสู่เมนูเข้าครัวกันเลยครับมาเนี่ย อันดับแรกก็ตำเครื่องครับผม ตำพริกครับ ใส่กับไอ้หอมแดงครับผม แล้วก็ใส่เกลือหน่อยนึงครับ ตำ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 ให้มันแหลกละเอียดจนมันเข้ากันแล้วครับ นี่ครับผม พอตำได้เรียบร้อยแล้วก็ พวกไอ้หมูพวกฟักทองก็หั่นเรียบร้อยแล้วครับฟักทองก็หั่นเป็นลูกเต๋าตอนน้อยตอนใหญ่ก็แล้วแต่มักครับ ตามภาพที่เห็นนะครับหมูก็หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเรียบร้อย เครื่องก็เตรียมเรียบร้อยตะไคร้ใบมะกรูด ข่าก็หั่นเรียบร้อยครับผม แล้วก็ผักอีตอกผักอีตูก็เตรียมไว้เรียบร้อยลูกโดกลูกโดด โอเคครับไปทำกันเลยครับมันเนี่ย ก็ค้างหม้อครับในน้ำเปล่าครับใส่น้ำน้อยน้ำหลายก็แล้วแต่มักครับผมกะเอาครับบ่มีสูตรตายตัวครับ เอาน้ำอีเดียจักหน่อยแล้วก็เอาตะไคร้ใบมะกรูดข่าลงไปครับผม แล้วก็ตามด้วย ไอ้เครื่องที่เราตำไว้นะครับพวกพริกกับไอ้หอมแดงใส่ลงไปครับน้ำดองเงียดขเนือดดองดองเลยแล้ว แล้วก็อันนี้มันเนี่ย ปิดฝาไว้จักหน่อย จากนั้นก็ใส่ บักอึครับผม หรือว่าฟักทองอะใส่ลงไปครับผม แล้วก็ทำการปิดฝาไว้ครับให้มันฟดครับ พอมันฟดเรียบร้อยแล้วก็ มาใส่หมูครับมันเนี่ยผม ใส่หมูที่เราหั่นไว้นะครับใส่ลงไปครับ แล้วก็รอสักพักให้หมูมันสุกแดแล้วก็ บักอึก็สุกสุกแล้วล่ะเริ่มมีเปื่อยแล้ว กะเอาครับจิ้มเบิ่งมักเละมักบ่เละ แล้วก็ทำการปรุงนะครับปรุงก็บ่มีหยังหลายครับ ปลาแดกน้ำปลาให้ชูรสครับ ปลาร้าก็สิใส่ปลาร้าตอนนะครับตามภาพที่เห็นนี่นะครับผม เอามา ขยี้ใส่กับน้ำแกงร้อนๆนะครับแล้วก็เทลงไปครับขยี้ขยี้ขยี้จนมันเนื้อมันลุยพุยเบิดนั่นนะพยายามอย่าให้กั้งมันลงไปนะครับ มันสินัวครับ เอาปลาร้าโตใส่นะครับ แล้วก็ใส่ไหชูรสไปครับผม แล้วก็ซิมเบิ่งครับบ่พอหยังก็เติมเอาครับบ่พอน้ำปลาหรือ ปลาร้าอีหรือก็ย่อลงไปครับผมเอาจนมันแซ่บเจ้าของพู้นน่ะ บ่มีสูตรตายตัวครับแซ่บบักคักเฮ็ดกินเอง พอ ได้ที่เสร็จแล้วก็ โรยหน้าครับมันเนี่ยโดยผักผักอีตู โรยหน้าด้วยผักอีตูกับไอ้ลูกโดดครับบักพริกครับแล้วก็หอมครับใส่ลงไปครับปุ๊บแล้วก็คนคนคนจักหน่อยแล้วก็พอปิดแก๊สครับแล้วก็เป็นอันว่าเสร็จบริบูรณ์พร้อมกินพร้อมเสิร์ฟเลยครับผมมันเนี่ย ไปเข้าสู่การกินเลยครับมันเนี่ยวนนะ เบิ่งเลยครับผม เริ่มกินนะพุ่นนะมีส้มตำพร้อมครับส้มตำบ่ได้ทายครับ ส้มตำมีผักมีไข่ แล้วก็แกงบักอึนี่ครับหลักๆแล้วก็มีไก่ทอดนำครับพี่น้อง เบิ่งน้องหงโตนกินเลยครับพุ่นนะ ดูน้องหงโตนกินเลยครับพุ่นนะเป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้องตามภาพที่เห็นนะครับผม แซ่บบักคักดึงหูก็บ่ออกไผมาก็บ่เอิ้นหุ่นแล้วคันได้เว้าว่า <laughs> เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองแซ่บบักคักครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับเอามาบรรยายการเฮ็ดแกงบักอึหรือว่าแกงฟักทองใส่หมูครับให้เบิ่งครับแบบแกงบ้านๆพื้นๆนี่ครับแกงแบบง่ายๆเลยครับผม ไปเฮ็ดกินกันเบิ่งเลยครับ แซ่บบ่แซ่บก็เฮ็ดเอากะเอาครับบ่มีสูตรตายตัวครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อีฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องผงต้นเฮ็ดๆไปเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผม มีหยังก็ติเตือนมาครับสิได้เอาไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้คลิปพัฒนาดีขึ้นไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับผม